เครื่องตีเบอร์หรือ Runing Number N หนึ่งสองศูนย์สาม รหัส N หนึ่งสองศูนย์สาม ก็คือเครื่องตีเบอร์ตัวนี้ จะมีทั้งหมด สิบสอง หลัก ในกล่องจะบรรจุไปด้วยวิธีการใช้ หมึกแล้วก็พลาสติกหรือไม้เขี่ยตัวเลขนะครับ ในเครื่องตีเบอร์ สิบสอง หลัก หรือ N หนึ่งสองศูนย์สาม จะมีวิธีการใช้ ดังนี้ก็คือ หนึ่ง เราต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อน ล็อก ถอดสักหลาดออกแล้วก็ใช้ลูกกลิ้ง เติมหมึกลงไปนะครับ หลังจากที่เติมหมึกแล้ว หลังจากที่เราเติมหมึกแล้ว เราก็สามารถ ตีได้เลยนะครับหรือ เราจะล็อกจำนวนวิธีการใช้ ล็อกวิธีการใช้จากสิบหลัก อ่าสิบสองหลัก สิบสองหลักให้เหลือเหลือเป็นสิบหลักก็ได้โดยดันไปที่เลขศูนย์ เขี่ยตัวเลขไปที่เลขศูนย์ แล้วก็กดลง นะฮะ เขี่ยไปตัวเลขไปที่เลขศูนย์แล้วกดลง อันนี้ผมจะเขี่ย ไปอยู่ที่ สามหลักก็คือเหลือเก้าหลัก ตีออกมาจะเหลือเก้าตัว เก้าหลักนะครับ หรือเราจะ เขี่ยที่เลขตัวอื่นก็ได้เพื่อ เพื่อล็อกจำนวนการใช้ให้น้อยลงก็ได้ หรือจะทำเป็นจำนวนวันเดือนปีหรือเป็นรหัสอะไรต่างๆก็ได้โดยเขี่ยไปที่เลขศูนย์ก่อน แล้วกดลง เขี่ยไปที่เลขศูนย์แล้วก็กดลง นะครับ จะเว้นตัวเลขให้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  ให้เป็น ช่วงระยะ ห่างไปสักสองหลักสามหลักหรือจะใช้ทุกๆสองหลักเว้นไว้หนึ่งหลัก เหมือนกับ เหมือนกับวันเดือนปี หรือตัวเลขอื่นๆที่เราจะต้องการใช้ แต่ เครื่อง N หนึ่งสองศูนย์สาม นี้สามารถล็อกจำนวนได้แค่สูงสุด สองสำเนาเท่านั้นเองมีศูนย์ หนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ Max N หนึ่งสองศูนย์สาม